สวัสดีครับผม YuriStarHunter แล้วนะครับผม วันนี้มากันเป็นคลิปนะครับผมวันนี้เป็นแมพ Jailbreak ครับผมวันนี้ เราก็จะมารีวิวอยู่สองจุดนะครับผม น่าจะ2จุด ใช่รีวิว2จุดนะครับผม วันนี้ก็เรามาที่ตรงโซนโชว์รูมก่อนนะครับผมวันนี้ ก็มีรถ limited ขายครับผม ราคาประมาณนี้600,000เลยเหรอ โอเค ราคา600,000นะผมมีตังค์อยู่ประมาณ600,000อยู่พอดีนะครับ เราซื้อเลยแล้วกัน ซื้อเลย ก็รีบๆซื้อกันนะผมครับ รถคันนี้เรามาทดสอบเครื่องกันเลยดีกว่า เครื่องแรงดี ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ140ต่อ กิโลนะผม ก็เทียบกับรถแข่งได้เลยนะเนี่ย เป็นรถที่กำลังฮิตกันมากเลยครับผม ช่วงนี้ <coughs> โอ้ขอโทษที ไม่สบายนิดหน่อย ก็เลยมีไอนิดนึงนะครับ มาแต่ก่อนอื่นนะครับ เราซื้อรถแล้วนะครับ ก็โอเคตังเหลือ 35,000นะครับผม <laughs> ฟาร์มตั้งนานต้องมาซื้อรถนะครับผม ไม่เป็นไร โอเคมาเรามาติดอาวุธกันก่อนนะผมมา แล้วก็ ไปที่ ร้านแต่งรถไปร้านแต่งรถนะผม ไปตรงนี้นะครับ ร้านแต่งรถ โอเครถสีฟ้าผมสวย สวยมาก เครื่องก็โอเคนะ ใช้ได้ใช้ได้ มา เดี๋ยววันนี้เราจะไป ทรูมครับผม หรือที่เรียกกันว่าสุสาน ทำไมเขาต้องเรียกว่าสุสานด้วยวะ ทั้งที่มันไม่ใช่นะ มันคือโบราณสถาน เดาเถอะนะครับ มา เราจะปล้นที่ไหนสักแห่งหนึ่งก็ได้ครับผม ปล้นที่ไหนก็ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่สองที่ผมจะกำลังจะพาไปนะครับ โอเค ซึ่งต่อโอ้โห มินิเกมอันนี้คือ ฆ่าคนหลายคนนักต่อนักแล้ว นะครับ มินิเกมนี่ก็เหมือนกัน นี่ก็ฆ่าคนได้หลายคนเหมือนกัน โอเคต้องเดินอย่างระวังครับผมแต่ผมรีบมาก แต่ว่าเลือดกูจะหมดละก็อย่าเพิ่งรีบครับผมรัวมากก็ไม่ดีเพราะว่าตอนข้ามสะพานถ้าเลือดไม่เหลือคือมันจะวิ่งไม่ได้ครับผมแล้วเราก็ตกสะพานไป ตุย อ้าวตายห่าแล้ว <laughs> เพชรหมดโอเคไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาผม มาเราก็เล่นมินิเกมอันนี้ สักนิดหนึ่งนะครับก็คือรถรางครับผม กด E อันนี้สับสวิตช์ไม่ต้องเพราะว่าเราจะไปทางนี้ครับผมไปเราจะไปทางนี้กันนะครับ ผมไม่ได้ไปทางนั้นอยู่แล้วครับเราจะไปทางนี้ครับผมก็คือเดี๋ยวเราจะไปขโมยฟิวไฟฟ้ากันครับผม ไม่มีเจมนะครับผม ไม่ใช่ปัญหาครับผมเราจะไป มาเสกรถก่อน เอ้ยไม่ใช่รถคันนี้สิเอารถคันที่มันเราเพิ่งได้สิ รถคันไหนวะ เอาไม่มีสปอนเหรอ ไม่มีรถสปอนเหรอครับ รถนี้รถ limited ไม่มี spawn อ้าวซะอย่างนั้น อ่ะงั้นก็ขับรถคันนี้ไปก็ได้ รถคันนี้ก็เป็น รถอีเวนต์นะผมซึ่งเราก็ได้มันมาแล้วครับผม เมื่อนานมาแล้วจะไม่นานหรอกไม่เชิงว่านานหรอกแต่ว่าโอเคอยู่รถคันนี้นะครับ รถคันนี้ก็ไวนะรถแข่ง เสียงมันก็จะแสบหูอยู่นิดนึง เฮ้ยเขาลบฟิลเสร็จหรือยังวะ ถ้ายังไม่เสร็จก็เราต้องรีบไปละ ไป โอเครถยังอยู่นะครับ โอเค เขาลบฟิลยังไม่เสร็จเลย เขางมหาอะไรกันวะ โอเคไม่ต้องสนใจพวกเขาครับเราก็สนใจตัวเราดีกว่า นี่ เป็นไง easy โอ้โห ไอตรงนี้ฆ่าคนหลายคนละแต่เราก็ผ่านได้นะครับ หอใครไม่รู้ขอนะเอาไปเลย ขอบคุณครับ เขาไม่รู้ว่าใครเอารถไปเราก็เอาฮอแล้วกัน <laughs> เอารถได้ฮอกลับบ้านอะไรครับเนี่ย บ้าไปแล้ว เขามีแต่ เอารถมาแล้วก็ได้รถกลับไปอันนี้อะไรได้รถแล้วกลับเอาฮอกลับไปแปลกนะคนเรา <laughs> โอเค เราจะลบอะไรก็ได้ครับผมพอดีว่าผมมีอัปเดตที่2ไหมพวกคุณดูครับผมก็คือขโมยอะไรก็ได้ขโมยฟิลขโมยตังขโมยอะไรบ้าๆก็ว่ากันไปนะครับผม อันนี้ผมขโมยฟิลมาโอ้จอโอ้ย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 เยี่ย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  โอเคดูสิ เอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบได้แล้ว สีม่วงคืออันที่เป็น 1% นะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าเขาว่ากันว่ามันดี มันคือ hyper มั้ง hyper อะไรสักอย่าง ผมก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรแต่เห็นเขาว่ามันดีแน่ๆเลย โอเคนะครับมาเดี๋ยวเราจะขโมยอีกรอบนึงเดี๋ยวเอาฮอออกก่อน โอเคมาเดี๋ยวเราไปปล้นอีกรอบนึงนะผมปล้นอะไรดี เอาเป็น ปล้นแบงค์ไหม มันจะมีคนไปแบงค์ไหมเดี๋ยวดูก่อนไม่มีนะไม่มีใครไปแบงค์โอเคไม่เป็นไร ไม่มีใครไปแบงค์เราก็ไปตรงพิพิธภัณฑ์เลยแล้วกันถ้ายังไม่มีคนออกนะ ไป เฮ้ยมีคนออกแสดงว่าโอเคปล้นเสร็จแล้วใช่ไหม งั้นเราก็ไปเข้าทางนี้เลยนะครับผม ไปที่ตรงนี้ไปขโมยรูปภาพ เร็วสุดชัวร์สุด ไม่ต้องเจ็บตัวแต่เจ็บตัวแล้วว่ะ ไปตรงนี้โอเค เอาโฮกไปไหนวะเนี่ย <laughs> น่าจะมีคนเอาไปแล้วแหละ โอเคไม่เป็นไร ตอนนี้จากฮอเป็นรถแล้วอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ย คนเราอะนะ ไปซะไกลเลยเวน เฮ้ยปิด first person กันปวดหัว โอเค มาอีกรอบหนึ่งเราจะได้อะไร ขอเป็นสีม่วง อุ้ยแม่งเลยไปแล้ว ถ้าไม่ได้สีม่วงก็ไนโตร แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค นี่คืออัปเดตที่2ที่ผมจะพูดถึงครับผม โอเคนะครับ สำหรับใครที่ อัปเดตนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงเนาะแต่ว่าผมพูดถึงกันนานแล้ว แต่ว่าผมขอพูดถึงเลยแล้วกันก็คือตรงนี้นะครับผม ไปเซิร์ฟ trade นะผมก็คือขึ้นเรือนี้ไปแล้วเราก็ไป trade รถกันนะผม ใครมีรถอะไรที่เป็น limited ก็ไป trade กันสนุกนะครับ ยกเว้นรถมอเตอร์ไซค์เทพๆกับรถไอเนี้ย trade ไม่ได้ครับผม เพราะว่าเราก็หาซื้อได้เราก็ไม่ต้องไป trade จากคนอื่นหรอกเนาะ โอเคก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับ การรีวิวครับผมก็นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กับ channel นี้แล้วก็ถ้าใครก็สนใจที่จะเล่น map นี้นะครับ ก็จะสามารถเข้ามาเล่นกันได้ครับผมผมก็ชอบเล่น map นี้เหมือนกันนะครับผมถ้าไม่เล่น All Star ผมก็เล่น map นี้ครับผม โอเคครับผมถ้ามีอัปเดตอะไรมีอะไรน่าสนใจก็เดี๋ยวผมก็จะเอามาให้ทุกคนดูกันอีกนะครับผมแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าหรือ stream หน้าครับผม ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม